สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 6 เมษายน 2565 นะคะ ต้องขออธิบายก่อนว่าวันนี้เสียงแม่บ้านจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากเพิ่งไปผ่าฟันคุดมาแล้วมันยังบวมอยู่แล้วก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ยังไม่หายสนิทเนาะ โอเค แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูกันแม่บ้านจะพยายามพูดช้าๆชัดๆที่สุดนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ร้านค้าโพเรามีอะไรกันบ้างเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ มีแพ็กเกจของดาคาเนียนะคะ ราคา 948 บาทนะคะ ก็จะได้รับชุดของดาคาเนียชุดนี้นะเลยนะคะแล้วก็ได้รับใบขยายกระเป๋า 16 ช่องนะคะ แล้วก็ห่อมังกรก็จะเป็นมังกรสุ่มรุ่นที่ 1 ถึง 4 ก็จะเป็นมังกรตัวสีดำกับตัวสีทองนะคะ แล้วก็ใบขยายช่องตัวละคร 1 ใบเนาะ แล้วก็มีพวกค่าประสบการณ์ทักษะต่อสู้บลาๆอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนนี้ของวาคิริก็มีไปแล้ว หีบเก็บของพรีเมียมนะคะ ราคา 250 บาทเนาะ อันนี้ก็เป็นหีบเก็บของนะคะ มันเอาไว้ไปตั้งในบ้านเนาะ ก็คือน่าจะเอาไปเก็บของได้อะไรได้ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็มีน้ำหนัก 350 เอามาขายด้วยราคา 770 บาทนะคะ ก็อันนี้มีไปแล้วเนาะ บางอย่างเหมือนเป็นของเก่านะคะ แล้วก็ชุดของดาคาเนียนะคะ ชุดนี้เผื่อใครอยากซื้อแยกนะ ก็จะราคา 680 บาทนะคะ โอเค แล้วก็กล่องขั้วโลกเหนือเรืองแสงราคา 540 บาท ก็จะสุ่มสุนัขจิ้งจอกกับหมีขั้วโลกนะคะ รุ่นที่ 2 ถึง 4 นะคะ ตามที่เขาเขียนในกล่องคือไม่มีรุ่นที่ 1 เนาะ จะเริ่มต้นก็คือรุ่นที่ 2 เลยนะ อันนี้ก็เป็นแบบ 5+1 ราคา 2,700 บาทนะคะ ก็คือได้รับไปเลย 6 กล่องจุกๆ แต่ข่าวมาในตำนานถาวรด้วยลดราคาด้วยนะคะ เหลือ 427 บาท น่าสนใจ ก็แพ็กเกจเพิ่มน้ำหนักนะคะ ก็แบบมัดรวมกันราคา 259 บาทนี้แบบ 50 กับ 100 แล้วก็น้ำหนัก 150 กับ 200 นะคะ ราคา 511 บาท แล้วก็น้ำหนัก 250 กับ 300 นะคะ ราคา 984 บาท น้ำหนักพวกนี้จะตอบแม่บ้านจะพูดเสมอนะคะ ว่าเตือนไว้ก่อนว่าถ้าใครเคยซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งอย่างเช่น เคยซื้อ 50 ไปแล้วจะไม่แนะนำแบบแพ็คนะคะ ให้ไปซื้อแยกแบบลดราคาจะคุ้มกว่า เพราะว่าคุณจะไม่ได้เพิ่มเนาะ เพราะตัวละครหนึ่งซื้อได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้ายังไม่เคยซื้อเลย สามารถซื้อเป็นแพ็ครวมแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือคุ้มค่ามาก อย่างที่บอกเตือนอีกครั้งหนึ่งถ้าใครเคยซื้อไปแล้ว ซื้อแยกไปแล้ว ไม่ว่าจะอันใดอันหนึ่งเนี่ย ก็คือไม่ได้เพิ่มเนาะเพราะฉะนั้นก็คือไปซื้อแยกแบบลดราคาแยกอ่ะจะดีกว่านะคะ โอเคใบขยายช่องกระเป๋านะคะราคา216 บาทจะได้รับไปเลย16ช่องนะคะ ก็อันนี้แพ็กเกจกระเป๋า50ช่องนะคะราคา735 บาทนะคะแล้วก็แพ็กเกจสาวรับใช้พ่อบ้าน แล้วก็แม่บ้านนะคะก็เมทไปเลย3ตัวราคา640 บาท ก็นักเวทกอสบี้นะคะ3ตัวในราคา600 บาทนั่นเอง โอเคแล้วก็มีพอของคามาซิลนะคะ15วัน270 บาทแล้วก็หนังสือแห่งโอมูล15วัน270 บาทนะคะ ก็น้ำหนักนะคะ250ลดราคาเหลือ440น้ำหนัก300ลดราคาเหลือ544 บาทนะคะ แล้วก็มีใบขยายคอกม้าหมู่บ้าน L ใบขยายที่พักคนงานหมู่บ้าน L นะคะแล้วก็ใบขยายคลังเก็บของหมู่บ้าน L เนาะก็คือหมู่บ้านใหม่ในแมปหิมะนั่นเองนะคะ โอเคเต็นท์ยังลดราคาอยู่นะคะทุกคนลดเหลือ 1,275 บาทถ้ามีคูปองก็ลดลงไปได้อีกเนาะ ลดราคาถึงวันที่13เมษายนเลย โอเคแล้วก็ในช่องไม้นะคะจะมีอันนี้มาขายทุกวันเลยนะคะ100ไม้ก็จะแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะอย่าลืมแวะมาดูกันได้เนาะถึงวันที่15เมษายนนะคะเป็นกิจกรรม ต่อไปช่องลดราคานะคะก็คือลดราคากระเป๋ากับน้ำหนักนั่นเองเนื่องจากมีตัวใหม่มาเนาะแล้วก็ลดราคาชุดพรีเมียมของการเดียนนะคะชุดอินิกสตาร์600 บาทนะคะแล้วก็ชุดนี้นะคะของชายชุดเสื้อคลุมสีแดงพริ้วไหวเหมือนหมูน้อยหมวกแดงเลยนะคะลดราคาเหลือ510 บาทเนาะ โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับร้านค้าโพสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างจะน้อยอยู่พอสมควรเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเขาคงค่อยๆมากันนั่นแหละอะไรอย่างนี้นะคะโอเคแล้วก็ เดี๋ยวนะคราวที่แล้วมีหรือเปล่าไออันเนี้ยเหมือนจะมีใช่ไหมแต่แม่บ้านก็ไม่แน่ใจลืมไปแล้วเนี่ยเหมือนจะมีนะคะจำได้อยู่โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ อีกอันนึงทำไมมันไม่ขึ้นในนี้ดีวะหายไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวแม่บ้านขอหาแป๊บหนึ่งนะนี่ มันไม่ยอมไปขึ้นตรงช่องนิวทุกคนแม่บ้านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะทำไมไม่ขึ้น เอาเป็นว่ากดไปหน้าแรกนะคะแล้วก็กด Hot and New ตรงนี้เนาะแต่ยังไม่ต้องกดอะไรต่อเลยนะคะจะมีแพ็กเกจภูเขาหิมะแห่งนิรันดร์เนาะแต่ราคา 1,776 บาทนะคะซึ่งก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแต่ในแพ็คเนี่ยก็ประกอบไปด้วยชุดนี้นะคะชุด ของใหม่ของแมปหิมะนะคะใส่ได้ทุกอาชีพเลยแล้วก็ มีกล่องเซตอาวุธชุดก็จะเป็นชุดแรกของแต่ละอาชีพนะคะแล้วก็ VP 30 วันพรคำ45 วันหนังสือแห่งโอมูล15 วันนะคะแล้วก็ใบขยายกระเป๋า16 ช่องนะคะแล้วก็ คลังเก็บของหมู่บ้าน L เนี่ย16 ช่องแล้วก็มีเสือดาวหิมะนะคะเป็นเสือดาวแบบมีไฟลุกโชนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็กล่องแห่งการคุ้มครองของมังกรเนาะก็จะมีพวกใบคูณอะไรต่างๆนานาประมาณนี้นะคะ ก็แพ็กเกจนี้ก็คือจะซื้อทางหน้าเว็บก็ได้หรือจะซื้อตรงนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าใครที่ซื้อไปก่อนอันนี้คือเขาได้ราคากันแค่แบบ 1,100 ไงแต่อันนี้คือราคา 1,700 ตีเป็น 1,800 ก็ได้นะคะก็คือสูงอยู่พอสมควรเลยนะแต่ก็จะได้ชุดแพร2ชุดน่ะ คือมันก็คุ้มแหละแต่ว่ามันก็แอบสูงไปนิดนึงอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนเลยนะคะว่าตัวเองรู้สึกว่าอยากได้หรือเปล่าจ่ายไหวไหมอะไรยังไงนะคะถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคราคาสูงไปนิดนึงก็ อาจจะต้องทำใจปล่อยชุดนี้ไปเนาะถ้าใครอยากได้ก็อันนี้ก็แล้วแต่หรือไม่แน่ก็เขาขายถึงวันที่8มิถุนายนนะคะเพราะฉะนั้น ก็อาจจะยังไม่ต้องรีบก็ได้นะคะทุกคนคือรอดูไปก่อนอาจจะมีคูปองมาให้เราภายในอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์อื่นๆอีกก็ได้นะคะก็ถ้าถามแม่บ้านนะแม่บ้านว่า 1,800 เนี่ยมันสูงไปนิดนึง แม่บ้านคงยังไม่ซื้อนะคะแม่บ้านว่าจะรอคูปองก่อนเพราะฉะนั้นถ้ารอได้เป็นไปได้รอดูก่อนเผื่อมีคูปองเพราะว่าเนี่ยแพ็กเกจอย่างที่บอกคือขายถึงวันที่8มิถุนายนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าใครทนรอไม่ไหวแล้วยังไงก็อันนี้ไม่รู้นะคะแล้วแต่ถ้าถามแม่บ้านนะแม่บ้านจะรอไม่ให้มีคูปองลดหรือมีใบลดก่อนดีกว่านะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันสูงไปนิดนึงก็สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเพียงเท่านี้แล้วเนาะส่วนแม่บ้านก็เรียบร้อยนะคะจัดชุดให้ราคาเนียไปแล้ว <laughs> โอเคก็ให้ยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะใครเสียเงินกับอะไรไหมหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกแม่บ้านได้นะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย